ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นเกนชินทุกคนก็ด้วยนะครับสำหรับในวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมจะพามาเก็บ Sakura Bloom นะครับ นี่นะครับ Sakura Bloom โดยที่ใน patch 2.5 ที่ผมกำลังทำตัววิดีโออยู่เนี่ยจะมีอยู่เพียงแค่คามิสโตะอายากะนะครับที่จะใช้ Sakura Bloom เนี่ยเป็นวัสดุในการเลื่อนขั้น แต่ว่าใน patch 2.6 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะมีตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่าคามิสโตะอายาโตะนะครับซึ่งก็อาจจะใช้ Sakura Bloom เนี่ยเป็นวัสดุในการเลื่อนขั้นเช่นกันนะครับ แล้วก็ Sakura Bloom เนี่ยก็ยังสามารถนำไป craft เป็นไอเทมได้อีกหลายอย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป list ให้นะครับว่ามันจะสามารถนำไป craft เป็นอะไรได้บ้าง Sakura Bloom จะสามารถหาเก็บได้ที่เกาะนารุคามิไอซ์แลนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปปักหมุดที่ผมไปตัดต่อมาให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าปักหมุดใน map ณตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเบียดกันโคตรๆเลย Sakura Bloom ที่มีให้เราเก็บอยู่ทั้งหมดใน map ณตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 75 ชิ้นนะครับ ซึ่งผมจะพาไปเก็บทั้งหมดในวิดีโอตัวนี้เลย จุดแรกที่ผมจะเริ่มวิ่งเก็บนั่นก็คือ warp มาตรงจุด warp ด้านหน้าเมืองอินาซึมะตรงนี้นะครับ แล้วก็พอเรา warp มาเสร็จแล้วเนี่ยก็หันมาทางขวาก็จะเจอกับ Sakura Bloom อยู่นี้นะครับ โดยที่เมื่อเราเก็บไปแล้วเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการเกิดใหม่ 48 ชั่วโมงหรือว่า 2 วันนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มวิ่งเก็บเนี่ยผมก็มี Sakura Bloom อยู่ 1 ชิ้นนะครับ ก็ถ้าผมวิ่งเก็บเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันอีกทีหนึ่งว่าผมเก็บได้ครบหรือเปล่า โดยก่อนที่เราจะสามารถเก็บ Sakura Bloom ได้เนี่ยเราจะต้องใช้การโจมตีธาตุสายฟ้านะครับตีเพื่อที่จะให้เราสามารถเก็บ Sakura Bloom ได้ นะครับถ้าหากว่าผมเดินเข้าไปปกติเนี่ยเราจะยังไม่สามารถเก็บ Sakura Bloom ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้การโจมตีปกติของลิซ่านะครับตีดู นี่ครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้คือจะสามารถเก็บ Sakura Bloom ได้แล้วนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขอเริ่มจับเวลาแล้วก็วิ่งเก็บเลยแล้วกันนะครับโอเค3 2 1โอเค พอวิ่งเก็บจุดแรกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเดินมาตรงนี้ครับ เข้าเมืองมาก็จะมีอีก2กลุ่มตรงนี้ 2 แล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนี้ครับจะมีอยู่ อีกกลุ่มหนึ่ง นี่ครับจะอยู่ตรงนี้ โอเคใช้ลิซ่าตีไป แล้วก็เดี๋ยวเลาะขอบเมืองทางซ้ายตรงนี้ไปครับ ถ้าหากว่าเป็นตัวละครธนูเนี่ยก็ อย่างซาร่าหรือว่าฟิเชลเนี่ยก็ใช้การโจมตีขากดค้างโจมตีอย่างนี้นะครับ โจมตีเข้าไปก็ได้เหมือนกันแต่ว่าผมว่าลิซ่าไวสุดครับ <laughs> เพราะว่าการโจมตีของลิซ่าเนี่ยเป็นการโจมตีปกติ จุดต่อไป นี่การโจมตีปกติของลิซ่าเนี่ยเป็นการโจมตีธาตุสายฟ้าก็เลยจะสะดวกกว่าโอเค จุดต่อไปเราปีนขึ้นมาตรงนี้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ โอเค ต่อไปจุดต่อไปก็ขึ้นมาตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงด้านลานตรงนี้นะครับ โอเคปึ๊บ โอเคแล้วก็จุดต่อไปเราจะว่ามาตรงนี้ครับจะมีอยู่ หลุดมาอยู่กลุ่มหนึ่ง โอเคหันหลังมา แล้วก็อยู่ตรงซ้ายนี่ครับ โอเคพอเก็บจุดนี้เสร็จแล้วเราก็จะวาร์ปมาจุดวาร์ปตรงนี้ที่เดิมครับแล้วเราจะไปเก็บด้านบน โอเควิ่งไปเลย นี่ครับคือ Sakura Bloom เนี่ยค่อนข้างจะมองยากหน่อยนะครับทั้งกลางวันหรือว่ากลางคืนเนี่ยก็มองยากพอๆกันเลยโอเค จุดที่1แล้วก็มาทางซ้ายครับ จุดต่อไปอยู่ตรง นี่ครับมันค่อนข้างจะมองยากหน่อย โอเคจุดต่อไปเราจะว้ามาตรงนี้ครับตรงหมู่บ้านคอนดะ พอว้ามาเสร็จแล้วก็หันขวานิดนึงครับ แล้วก็วิ่งมาตรงใกล้ๆต้นไม้ต้นใหญ่ตรงนี้จะมีอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง โอเคจุดวาร์ปต่อไปเราจะว้ามาตรงจุดนี้ครับ โอเคแล้วก็หันมาทางขวานิดนึง จะอยู่ตรงนี้ครับ โอเค เชลิซ่าติไปโอเคจุดต่อไปเราจะเดินไปตามทางครับแต่ว่าผมจะล้อไปไหนไม่อยากให้ศัตรูมัน alert ครับ โอเค จะอยู่ใกล้ๆตรงพุ่มหญ้าตรงนี้ครับ นี่ครับ โอเค พอตรงนี้เสร็จหันซ้ายมานิดนึงก็จะเจอกับอีกกลุ่มหนึ่ง โอเคพอจุดถัดไปเนี่ยจะอยู่ตรงเราต้องตามทางนี้ไปครับ ถ้าใน minimap มันจะอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำตรงนี้ โอเค ตามทางซ้ายไป นี่ครับจะอยู่ตรงนี้ โอเคจุดวาร์ปถัดไปจะวาร์ปมาตรง dungeon ตรงนี้ครับ แล้วก็หันมาทางขวา จะอยู่หลังต้นไม้ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ต่อไปจะอยู่ตรงบินมาตรงนี้ครับจะอยู่ตรงนี้ มองยากมากเลย <laughs> ผมก็เลยเคยลองแบบลองวิ่งดูคร่าวๆตอนกลางวันมันก็มองยากเหมือนกัน โอเคจุดต่อไปอยู่ตรงนี้ครับ โอเค ซาติจุดต่อไปเราจะมาด้านหลังตรงนี้ จะมีอีก2กลุ่ม โอเคตรงนี้กลุ่มที่1แล้วก็กลุ่มที่2ต่อไปก็หันขวามานิดนึงครับก็จะอยู่ตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่ง ที่ผมเรียกกลุ่มเพราะว่ามันเป็นแบบกลุ่มดอกไม้กลุ่มใบไม้รวมกันนะครับ โอเคต่อไปเราจะตรงมาตรงนี้หน่อย นี่ครับ ตรงนี้กลุ่มหนึ่ง หันมาทางซ้ายก็จะเจออีกกลุ่ม แล้วก็อยู่ตรงด้านหลัง รากไม้ตรงนี้ครับ กลุ่มหนึ่ง จุดต่อไปจะว้ามาตรงศาลเจ้าครับซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างซับซ้อนที่สุดแล้วปักหมุดเยอะมาก โอเคเรามาเริ่มกันบนศาลเจ้าทางขวาก่อนนะครับ โอเคตรงนี้จะจุดที่1แล้วก็ เดี๋ยวเดินมาตรงนี้ครับ จุดที่2แล้วก็จุดที่3ตรงนี้ จุดที่4จะอยู่ทางขวานี่ครับใกล้ๆกับมิโกะคนนี้ โอ้โดยจุดต่อไปเราจะเดินอ้อมมาตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่งมันจะค่อนข้างมองยากหน่อยนะครับโอเคจุดต่อไปเราจะบินลงมาตรงนี้ครับ นี่ ตึ๊บโอเค ต่อไปเราจะเลาะไปนะครับแต่อย่าเพิ่งโดดลงไปนะครับมันจะอยู่บนเขาอีกอันหนึ่ง ถ้าโดดลงไปเดี๋ยวจะเสียเวลานี่ครับเราต้องเลาะมาทางนี้ก่อน ตึ๊บโอเคอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็จุดถัดไปก่อนที่จะวาร์ปไปนะครับ อยู่ตรงนี้ จริงๆจะลงไปเก็บได้ตรงหลุมด้านนั้นเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมขอแบบเก็บไปตามทางที่ผม mark ไว้ดีกว่าจะได้ไม่สับสน โอเคจุดต่อไปเราวาร์ปกลับมาที่เดิมครับ เดี๋ยวเราจะลงไปตามทางศาลเจ้า โอเคมาทางขวานี่ครับ นี่ครับจุดแรกอยู่ตรงนี้ โอเคจุดต่อไปลงตามทางศาลเจ้าไปเลยครับ แล้วก็ขวาตรงนี้ จะอยู่ใกล้ใต้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ โอเคต่อไปก็เดินตามทางไปต่อเลยครับ นี่ครับจะอยู่ตรงริมทางเดินตรงนี้ แล้วก็ จุดสุดท้ายก่อนที่จะวับกลับไปอีกทีนะครับ ก็ตามทางไปเลย นะครับจะอยู่ตรงนู้น โอเค แล้วก็วาร์ปกลับไปที่ศาลเจ้าที่เดิมครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเก็บตรงใต้ถ้ำตรงที่อยู่ใต้ศาลเจ้านะครับตรงถ้ำนี้ โอเค ตึ๊บเดี๋ยวลงไปให้สุดเลยครับ โอเคจุดแรกจะอยู่ตรงนี้ ตรงสังเกตตรงพุ่มไม้สีเขียวอ่อนตรงนี้ครับ ในถ้ำนี้น่าจะมี7อัน7กลุ่มนะถ้าผมจำไม่ผิดโอเคนี่1 2 3 4 5 6 7น่าจะใช่ โอเคทีนี้จุดที่2จุดที่3อยู่ตรงนี้จุดที่4ก็กระโดดข้าม รากไม้ตรงนี้ไปนี่ครับเนียนมันเนียนกับสีหญ้ามากเลย โอเค จุดที่5ตรงนี้6ก็อ้อมมาหน่อย แล้วก็จุดที่7อยู่ตรงนี้ โอเคแล้วก็วาร์ปกลับจุดวาร์ปที่เดิมครับ ตรงในรอบนี้มันจะอยู่ตรงรอบนอกศาลเจ้าหน่อย โอเค จุดกลุ่มต่อไปจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ครับ แล้วก็ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยผมเคลียร์พวก monster ไปก่อนนะครับมันก็เลยจะ วิ่งสะดวกหน่อยโอเคอันนี้จุดแรก ก็จุดตรงนี้ครับจะมีอยู่2กลุ่ม โอเคกลุ่มที่1แล้วก็กลุ่มที่2โอเค กลุ่มที่3อยู่นี้ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก่อนที่เราจะ warp ไป วิ่งมาตรงพุ่มหลังพุ่มไม้ตรงนี้ครับ ต้องหลังเนินหลังเนินนี้ นี่ครับ โอเคแล้วเราก็ warp กลับที่เดิมอีกรอบหนึ่งครับอีก2รอบ โอเคต่อไปผมจะไปเก็บตรงด้านล่างศาลเจ้าอีกจุดหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ตรงนี่ครับตรงเสา โตเรอิหรือเปล่าผมจำชื่อเรียกไม่ได้นะครับอยู่ตรงนั้นจุดหนึ่ง นี่ครับตรงใกล้ๆนาคูวิตรงนี้ โอเค จุดที่1แล้วก็หันหลังมา จะอยู่ใกล้ๆกับ โอนิคาบุโตะนะครับนี่จุดที่2จุดที่3จะว่าบินมาตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ โอเค จุดที่4เดี๋ยวปีนขึ้นมาตรงนี้กันครับ ขอรอ stamina สักครู่นึง โอเคปีนไป นี่ครับจะอยู่บนนี้อีกกลุ่มหนึ่ง โอเคกลุ่มนี้เสร็จก็หันขวามาครับจะอยู่ตรงนี้อีก2กลุ่ม โอเคกลุ่มที่1กลุ่มที่2แล้วก็เดี๋ยวบิน เลาะมาตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ลงมาด้านล่างจะเจออีกกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ไปต่ออีกนิดนึงครับ ก็จะเจออีกกลุ่มหนึ่งด้านล่างอู้ stamina พอไหมเนี่ย แย่ละ โอ้ยเสียเวลาเดี๋ยว ต้องขอปีนขึ้นไปข้างบนครับ stamina อย่าหมดโอเคนี่ครับอีกจุดหนึ่ง ตะกี้ผมกด stamina ไม่พอเลยดิ่งลงไปก่อน โอเคแล้วก็ warp มาตรงจุด warp ที่เดิมครับตรงศาลเจ้า จะครั้งสุดท้ายละก่อนที่เราจะ warp ไปจุดอื่น จุดสุด รอบนี้จะอยู่ตรงบนภูเขาตรงฝั่งนู้นครับ โอเค ปึ๊บ จะปีนขึ้นไป stamina พอไหมโอเคพอ โอเคอันนี้กลุ่มที่1กลุ่มที่2แล้วก็ด้านบนนี้จะมีกลุ่มหนึ่ง แล้วก็กลุ่มที่3โอเคแล้วก็ลงมาด้านล่างภูเขาตรงนี้ครับจะอยู่ตรงตีนเขาน่าจะบริเวณตรงนี้ นี่ครับ เก็บไปแล้วก็ เดี๋ยวลงมาตรงบริเวณป่าตรงนี้นะครับจะมีกลุ่มหนึ่ง โอเควิ่งลงไปโอเคจุดต่อไปเลยครับว่ามาตรงจุดนี้ เดี๋ยวผมไปเก็บทางขวาก่อนนะครับ โอเคเราวิ่งมาตรงนี้ก่อน จะมีกลุ่มแรกอยู่ตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาถัดไปครับ กลุ่มถัดไปจะอยู่ตรงนี้ โอเคเก็บไปแล้วก็วับกลับที่เดิมอีกรอบหนึ่งครับ จุดต่อไปจะอยู่ด้านบนตรงนี้ โอเคแล้วก็วิ่งกลับมาครับจะอยู่ใกล้ๆกับตรงประตูศาลเจ้าตรงนี้ โอเคแล้วก็วิ่งผ่านค่ายพวกฮิโรชาตรงนี้ไปครับ ผมว่าผมเคลียร์ไปรอบนึงแล้วนะ โอเคมันน่าจะเกิดใหม่ โอเคพอเก็บตรงกลุ่มนี้เสร็จปุ๊บก็จะไปตรงกลุ่มตรงนั้นครับมันจะอยู่หลังต้นไม้ ตรงนี้เดี๋ยวผมใช้ซาร่าตีแล้วกันเพราะผมเคยลองแบบใช้ลิซ่าตีแล้วมันไม่ถึง โอเค แล้วพอวิ่งเก็บจุดนี้เสร็จก็เดี๋ยววิ่งขึ้นมาตรงนี้ครับ จะมาเก็บตรงจุดนี้ต่อ โอเคพอเก็บตรงจุดนี้เสร็จก็จะไปใกล้ๆตรงแม่น้ำตรงจุดใกล้แม่น้ำครับจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะว่าไปเก็บ จุดอื่นต่อ โอเค นี่ครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับจะอยู่ตรง คฤหาสน์คามิสโตะนะครับ ตรง3จุดนี้จะข้ามไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไกลเลย แต่ว่าในเมื่อในแบบมันไม่มีให้ เก็บมากกว่านี้ก็ผมคิดว่าเก็บให้มันครบไปเลยก็ดีกว่า นี่ครับอยู่ตรงใต้คฤหาสน์คามิสโตะจุดแรกตรงนี้ จุดที่2ก็เก็บ เรียกโต๊ะกระนำตรงนี้ไปครับแล้วพุ่งไปฝั่งนั้นปุ๊บพุ่งไปโอเค ก็พุ่งมาเก็บตรงนี้ โอเคและจุดสุดท้ายของการวิ่งเก็บรอบนี้ครับเราจะต้อง เรียกเรือเดินสมุทรมาก่อน แล้วเข้าไปเก็บตรงเกาะฝั่งนู้นเลย โอเค เรียกเรือเดินสมุทรมา ก็ขับไปเลย ช่วงนี้ห่างหายไปนานก็ขออภัยหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ติดงานที่มหาลัยนะ แต่เดี๋ยวอีกสักพักอีกสักไม่นานก็น่าจะมีเวลากลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วล่ะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้ จุดสุดท้าย นี่ครับ โอเค เก็บครบแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยแล้วกันว่าครบหรือเปล่า ครบไหมครบไหมครบครับ ครบ 75 ชิ้น พอดีเลย จากตอนแรกที่ผมมีอยู่ 1 ชิ้นนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครนะครับที่ต้องการจะเก็บ Sakura Bloom ให้ครบ 168 ชิ้น เพื่อที่จะเลื่อนขั้นตัวละคร 1 ตัวเนี่ยให้ถึงเลเวล 90 ไปเลยก็ ผมก็แนะนำให้ไปขอเก็บวัวคนอื่นเพิ่มนะดูนะครับ แต่ก็อย่าลืมถามเขามาเลยนะครับว่าเขาจะ ให้เราเข้าไปเก็บหรือเปล่าเผื่อเขาอาจจะใช้อัพตัวละครเขาเองเช่นกันเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะหา Sakura Bloom เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อยู่นะครับ ก็เอาไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ